วันนี้เดี๋ยว
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูมันแม็กซี่นะฮะแปลงนี้ของผมเห็นไหมนู่นเลยไปสุดนู่นเลยนะ นู่นต้นไม้นู่นของใครไม่รู้นะฮะต้นไม้ของใครไม่รู้แต่แค่นู่นครับเนี่ย นะเดี๋ยวมาดูกันครับ แปลง
อะไร ดูดูดูทำเป็น
ดุไง
ดุเหลือเกิน
นี่นะครับ
น่าจะปะไก่ตัด
วันนี้เราก็มาทำรุ่นหญ้ากันนะครับ มีพนักงานอยู่ประมาณ200กว่านะฮะ200กว่านะครับ ดูครับ
อายุ
อายุนะครับ อายุมีพนักงานอยู่200กว่านะฮะวันนี้ ก็คือเต็มที่นะครับ ข้อผิดพลาดแปลงนี้ก็คือลืมฉีดยาคุมนะฮะ ลืมฉีดยาคุม นะครับ เราก็เร่งจิ้มกัน ระเบิดระเบ้อเลยครับ ลืมฉีดยาคุม
ใส่กระเป๋าเลยแหละ
พอลืมฉีดปั๊บโอ้โหหญ้าขึ้นอย่างก็นั้นเลยครับ แบบว่าเป็นหมื่นหมื่นต้น ตอนนี้ก็ถอนก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับใช้เวลาประมาณ เกือบ10วันนะครับ ก็ถอนมาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ความโตของแม็กซี่ตอนนี้ก็ประมาณ
เมื่อวานยังลืมกินเนื้อมะพร้าวเลย
เดือนครึ่งครับเดือนครึ่งนะฮะแปลงในตอนนี้อยู่ประมาณเดือนครึ่งครับ เป็นจิ้มวันแรกเลยนะฮะความสูงของมันก็คือประมาณแค่เอวนะครับ แค่เอวได้แล้ว เห็นไหมดูนะครับ ความสมบูรณ์ของมันก็พอระดับหนึ่งนะฮะดูเห็นไหม ต้นใหญ่แล้วประมาณนิ้วก้อยแล้ว อันนี้เดือนครึ่งนะครับ อันนี้ก็ผมก็ปลูกเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับแบ็กซี่นะฮะก็ เป็นโรคใบด่างเยอะนะครับ นะฮะ ก็ฉีดยาบำรุงไปหนึ่งครั้งครับ เป็นฮอร์โมนที่หมักเองนะครับ กับ ฮิวมิกครับประมาณ3ช้อนโต๊ะนะฮะ พ่นทั่วแปลงนะครับ20กว่าไร่ นะฮะ นี่ฮะ ก็ทำระบบน้ำหยดนะครับสำหรับแปลงนี้25ไร่ครับ เดินน้ำหยดเต็มระบบนะครับ
รถไอ้กรอบมันสีนั่น
ก็มีปัญหานะครับ แหล่งน้ำธรรมชาติที่ผมใช้ก็คือ
สวย
น้ำไหลมาช้านะครับ ก็
นี่มันก็มา
รดน้ำได้ไม่เต็มที่นะฮะ นะครับ แล้วก็ ปัญหานะครับก็คือผมเอาใบหญ้ายาใบแคบนะมาลองราดดูก่อนที่จะทำการฉีดนะครับ ปรากฏว่ามันมีการชะงักสูงครับ ใครที่ทำแม็กซี่ครับ จะเอายาใบแคบก่ายนะฮะก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ อย่าไปก่ายนะครับ ให้มัน ช่วงนี้ก็ทำรุ่นไปก่อนครับ เดี๋ยวมันสัก2-3เดือนนะครับ ก็ใช้พวกยาเผาไหม้นะฮะฉีดเอานะครับ จะดีกว่านะครับ เพราะช่วงนี้ก็เน้นความสวยงามครับดูครับความสวยงามครับ ค่อยนะผมก็ถ่ายภาพไม่ค่อยเก่งนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ มาดูใกล้ ดูใกล้ๆนะฮะ
วันนี้หน่อย ไม่มีที่ไหนเลย
เห็นไหมครับเดือนครึ่งก็เริ่มงามหมดเกือบจะหมดเลยนะฮะก็ มันมีความสมบูรณ์ถ้าเกิดว่าเรามีการเตรียมท่อนพันธุ์ที่ดีนะครับแต่ท่อนพันธุ์ที่มันได้มาคือค่อนข้างที่จะแห้งนะฮะ
เนี่ยอีคอเนี่ยโคตรได้เนี่ย
โรงงานจัดให้ผมมาแห้งมาก มันก็ พอได้นะครับ แล้วก็มาชมนะฮะ
แหมตาน่าจะเป็นตัวเมียเนาะ
ก็คือหญ้าใบแคบนะครับจะฉีดไก่ มันแว็กซี่ใครที่ปลูกแว็กซี่ก็ระวังระวังหน่อยครับมัน แว็กซี่มันชะงักนะครับ
เมียมีลูก
มันชะงักนะฮะ นี่ก็มันก็มีความ สมบูรณ์พอสมควรในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าต้นมันไม่ค่อยสดนะครับ แต่ผ่านกระบวนการแช่น้ำแล้วก็หมักมาฮะมันก็เลย อัตราการเกิดค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับ นะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับผมพยายามจะ มีความรู้ดีๆนะฮะอะไรมาบอกกันนะครับสำหรับยาใบแคบก็ใครที่จะฉีดก่ายก็ระวังระวังนะฮะมันแม็กซี่นะครับ ของผมมันชะงักจริงๆครับกับต้นที่ไม่ได้ก่ายนี่โห ไปเท่าเอวกับคืบเดียวฮะมันชะงักครับใบไหม้หมดเลย นะฮะ
ฉีดยาอะไร
ยาใบแคบนะครับ นะฮะส่วนฮอร์โมนที่ผมใช้ก็คือเป็นน้ำหมักกุ้งหอยปูปลาครับถั่วเขียว นะครับใบยอลูกยอครับใส่ทุกอย่างนะฮะ หมักเข้าไปนะฮะ แล้วก็เอามาฉีดครับอย่าใส่มากนะครับใส่สัก500 ซีซีต่อ20ไร่พอครับเพราะว่าใบจะไหม้ฮะ ถ้าเกิดว่าใส่น้อยๆคืองามครับดูครับเห็นไหมงาม
จ่าแล้วมันไหม้หมดแล้ว
แปลงที่ปลูกก่อนผมนี่เดือนหนึ่งสู้ผมไม่ได้ฮะเอาจริงเลยสู้ผมไม่ได้ครับ เพราะว่า ของผมงามกว่านะฮะ ผมทดลองมาแล้วครับใส่คู่กับ
<laughs> ดูเด็กรู้นะเปล่า
ฮิวมิกนะครับไม่ต้องใส่เยอะครับสักช้อน2ช้อนนะฮะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อโฟทงโฟทีให้แพงครับโฮมิกฮิวมิกทั่วไปฮะ ซื้อมาเลยครับเป็นถุงครับ400-500ครับสี่ได้พัน 4-5 โล แต่เราไม่ต้องใส่เยอะเราใส่น้อยๆนะฮะ เห็นไหมฮิวมิกเขาซื้อมาซองโอ้โห400-500นิดเดียวใส่เท่าไหร่ช้อนชาของเราใส่ช้อนโต๊ะนะ ใช่ไหมครับแค่แบรนด์อย่าไปติดแบรนด์นะครับคุณภาพเป็นไงครับดูทุกท่านดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงพี่ผมพี่ชายผมที่บ้านแถวบ้านปลูกก่อนผมประมาณเดือนนึง สู้ผมไม่ได้จริงนะฮะแต่เขาบอกว่ามันไม่ได้วัดที่ต้นนะฮะวัดที่หัวนะครับ ไม่มีต้นจะมีหัวได้ไงใช่ไหมฮะ ยังไงก็ฝากครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันบ้างฮะผมอยากจะคุยกับทุกคนนะฮะ
น่าจะถอยมาได้หลายลูก
ตอนนี้เดี๋ยวดูทีมงานผมนะครับ
หมด มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
200กว่าคนนะครับวันนี้200กว่าคนมาทำการทำรุ่นนะฮะ หญ้ามันนะครับ
อืม
ฮะ
หวานเจี๊ยบเลย
กระแสของมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ทั้งเรื่องหนึ่งนะครับ ข่าวมากองหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ จีนจะลดการนำเข้าจากไทยนะครับ ให้เหลือ 40% นะฮะ ก็เป็นข่าวปีหน้าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้คือราคามันลงจัดเลย อีกข่าวหนึ่งก็คือ
เล็กไม่ต่อยน้ำหวานไง
นำเข้านะครับ มันจากเพื่อนบ้านมานะครับ นะฮะ เยอะนะฮะ ทำให้มันราคาลงเอาลงเอานะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าหลังสงกรานต์นะฮะ หรือว่าขุดมันนานแล้วจะขึ้นหรือเปล่านะฮะ ต้องเดี๋ยวจะมีช่วงฝนลงก่อนฝนลงฮะ มันนานจะขุดมันนานออกเยอะ ราคาก็จะลงอีกนะฮะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ปลูกแล้วก็สู้ๆครับ ลุ้นๆเอาครับ ใครไม่ปลูกลงอ้อยให้หมดเลยนะฮะ ไม่ต้องรออะไรครับ เพราะว่ากระแสไม่ค่อยดีฮะ นะครับ สู้ๆครับ ปีนี้ผมก็มีอ้อยแค่ 5 ไร่ครับ แปลงเดียว เอาไว้ทำพันธุ์นะฮะ ยังไงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ